ทุกคนคะ วันนี้เราได้มีโอกาสไปถ่ายเมืองเล็กๆ ที่หลายคนคิดว่าเป็นแค่เมืองทางผ่าน และที่นี่คือจังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่ไม่ใช่แค่ทางผ่าน
จอแฮแป้ศรีเมือง รุ่งเรืองโกศัยนคร เวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ ดินกี่เก่าเล่าตำนาน สืบเจือวงวานลูกหลาน
สถานที่แห่งนี้คือ วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวัดประจำของผู้เกิดปีขาล และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดแพร่
เมืองสาวงาม ลือนามตำนานแพร่ เจิญไปผ่อถ้ำผานางคอย เจิญแวะมาแพะเมืองผี วัดวามีพระบาทเลิศลอย ไม้สักเฮามีบ่น้อย กลางดงดอยน้ำตกเย็นใส
บนวัดพระธาตุช่อแฮจะมีร้านสวัสดิการวิสาหกิจชุมชน ซึ่งจะนำสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่ และ signature หรือสินค้าต่างๆ ที่เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดแพร่ หรือในหมู่บ้านต่างๆ ขึ้นมาจำหน่ายบนวัด เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงสินค้า และสามารถซื้อเก็บเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ปี ใหม่ หดน้ำดำหัวแม่ปอมะลิก้องคอฟ้อนรำกันไป สุขแสนเหลือแคว้นแดนใด จ้อยซอใหญ่ฟ้อนแงนฟ้อน
ในบริเวณข้างล่างพระธาตุจะมีลานขายของมากมาย มีสินค้าต่างๆให้เลือก อาทิเช่น ผ้าหม้อห้อม ชุดหม้อห้อมต่างๆ ชุดชาวดอย ชุดที่แสดงถึงความเป็นภาคเหนือต่างๆ กระเป๋าย่าม และมีไม้สัก สินค้าผลิตภัณฑ์จากไม้สัก มีสินค้ามากมายให้เลือก มีสมุนไพร และที่สำคัญที่นี่ ผ้าหม้อห้อมขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ และที่แห่งนี้คือต้นกำเนิดของผ้าหม้อห้อม การย้อมผ้าหม้อห้อม และที่แห่งนี้คือบ้านทุ่งโฮง เป็นต้นกำเนิดของการย้อมผ้าจากต้นห้อม ว่าการย้อมผ้าห้อมจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ และวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่สร้างศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ที่แห่งนี้ในการย้อมผ้าหม้อห้อม เป็นศูนย์สาธิตผ้าหม้อห้อมกันเลยค่ะ
จากการต้องการจะอนุรักษ์ความเป็นภูมิปัญญาของผ้ามะฮ่อม ที่เราได้สืบทอดกันมา แล้วก็จะสืบทอดต่อ นะคะ นี่จะอนุรักษ์เรื่องภูมิปัญญาผ้ามะฮ่อมอย่างเดียวค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง สีย้อมเนาะสีย้อม ก็คือที่นี่ที่ชุมชนของป้าเนี่ยเขาจะเป็นชนเผ่า ที่เขาอพยพมาจากเมืองพวนของเชียงขวางประเทศลาว
ค่ะ
200 กว่าปีที่เขาอพยพมาเขาก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นปัจจุบันรุ่นที่ 4 ละรุ่นลูกป้าละ เสร็จแล้วเขาก็ ใช้ภูมิปัญญาเดิมๆก็คือเขาเอาสีย้อมมาจาก พืชที่เรียกว่าต้นห้อม ค่ะมาทำเป็นสีย้อมเขาก็จะทำต้นห้อมนี่จะเป็นพืชล้มลุกความสูงก็ประมาณ1 เมตร ขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำวิธีการทำสีย้อมหรือเราเรียกว่าห้อมเปลือกหรือห้อมเปียกนะคะ ก็นับจากยอดมันลงมาประมาณ 7-8 นิ้ว ก็ตัดทั้งก้านทั้งใบเอาแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ประมาณ 72 ชั่วโมง 3 วัน 3 คืนพอครบก็เอาใบกับก้าน ทิ้งแล้วก็ใช้ปูนที่กินกับหมากเติมลงในน้ำสีเพื่อดึงสีให้ตกตะกอนลงไป พอมันฟองยุบตีจนฟองมันยุบแล้วก็ ทิ้งตกตะกอนอีกคืนหนึ่งเช้าขึ้นมาก็ กรองด้วยผ้าหนาๆก็จะได้เป็นสีย้อมก็คือห้อมเปียก พอได้ตรงนี้เขาก็มาทำเป็นน้ำย้อม โดยการใช้ห้อมเปียก ผสมกับน้ำด่างคือน้ำจากขี้เถ้าที่เราหุงต้ม แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วหม้อห้อมนี่คือย้อมเย็นไม่ต้องใช้ไฟต้มเดี๋ยวแค่จุ่มก็ใช้ได้เลย ค่ะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของ ประเทศไทยเรานะคะ ค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาหาผ้าที่เราจะย้อมเลยค่ะ ในขั้นตอนต่อมาขั้นตอนนี้เราจะหาลายที่เราจะทำ แล้วจะใช้ไม้ไอติม มัดกับผ้า โดยไม้ไอติมที่มัดกับผ้าจะต้องประคบกันและก็มัดหัวท้าย ซึ่งจะทำให้ผ้าเป็นลวดลายต่างๆ เราสามารถใช้นอกเหนือจากไม้ไอติมได้ เช่น หิน ในการมัดแต่ละจุดเนี่ยจะทำให้เกิดลวดลายที่แตกต่างกัน ซึ่ง สิ่งที่เราทำนั้นจะเป็นลวดลายอะไร ไปรับชมตอนที่เราทำเสร็จได้นะคะ ในขั้นตอนนี้เราได้นำผ้าที่เรามัดกับไม้ไอติมเรียบร้อยแล้ว มาจุ่มน้ำห้อมที่ได้ทำการต้มเดือดไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะมาตัดหนังยางออกกัน แล้วเราจะได้เห็นลวดลายที่เราทำกันค่ะ หลังจากเราตัดหนังยางออกหมดแล้ว ครั้งนี้จะมาถึงขั้นตอนการซัก ซึ่งขั้นตอนการซัก จะมีน้ำอยู่หลายประเภทในการซัก เช่น น้ำอุ่น น้ำส้มสายชู ผงซักฟอก และขั้นตอนสุดท้ายเราจะซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มกันค่ะ และเมื่อเราซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้ว เราจะนำผ้าไปตากเพื่อให้ผ้าแห้งกันค่ะ และสถานที่ต่อไปคือ คุ้มเจ้าหลวง
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor.
คุ้มเจ้าหลวงถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่มีประวัติศาสตร์ความเกี่ยวข้องของเมืองแพร่ ซึ่งที่นี่เป็นคุ้มของเจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย คือเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ ซึ่งคุ้มเจ้าหลวงเป็นบ้านทรงขนมปังขิง และที่แห่งนี้มีความงดงามอยู่ตรงที่ลายบนหัวคุ้ม ลายต่างๆ ลายไม้ ซึ่งที่นี่เป็นอาคารไม้สัก และที่แห่งนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยเสด็จมาอีกเช่นกัน
Los pies.
บริเวณข้างล่างของคุ้มเจ้าหลวงจะเป็นคุกสมัยโบราณที่ขังนักโทษ ซึ่งตามความเชื่อของจังหวัดแพร่คือการเดินถอยหลังเข้าประตูค่ะ
No te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moja hasta los pies. Se destiñó esta capa azul.
หลังจากที่เราได้เที่ยวคุ้มเจ้าหลวงมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยเดินมากินก๋วยเตี๋ยวลุงป๋า ที่ตั้งของร้านเลยศาลหลักเมืองมานิดเดียว ขี่มาเห็นน้อยเดียวก็ถึงแล้วเจ้า บอกเลยล้ำขนาดเจ้า กินข้าวแล้วเฮาก็มานั่งรอรถเปิ่นไปส่งตู้เจ้าเหียกำนะเจ้า เฮาก็นั่งยองๆอยู่ข้างศาลหลักเมืองนี่ละเจ้า และตีแห่งนี้นะเจ้าคือห้างมาร์คโฟ เป็นศูนย์การค้าของเมืองแป้ มีติแป้ตีเดียวนี่นะเจ้า ไปซอตีอื่นก็คงบ่ปะนะเจ้า เพราะว่านี่เป็นศูนย์การค้าของจังหวัดแป้ต่ออันนะเจ้า และสถานที่ต่อไปคือกาดกองเก่า ที่นี่มีทั้งอาหารและสินค้าต่างๆนานา เสื้อผ้า ที่นี่นั้นมีอาหารเหนือที่อยากให้ทุกคนมาลองชิมอาหารเหนือว่ารสชาติเป็นยังไง สินค้ามีเสื้อผ้าต่างๆนานา มีคาเฟ่มากมาย และมีขนมอร่อยอร่อย อาหารเหนือก็ล้ำล้ำ อยากให้ทุกคนที่แวะมาจังหวัดแพร่ได้แวะที่กาดกองเก่า จัดทุกวันเสาร์ ถ้ามาช่วง 5 โมงเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากเลยนะคะ บอกเลยว่าท่านใดติลองแวะมาจิมนี่นะ อาหารนี่ล้ำติดใจขนาดเลยเจ้า และแล้วพวกเราก็ต้องเดินทางกลับเมืองแพร่ ถึงแม้จะเป็นแค่เมืองเล็กๆ ที่ทุกคนยังคิดว่าเป็นแค่ทางผ่าน แต่วันนี้พวกเราได้ลองลงมาศึกษาพื้นที่ ศึกษาวัฒนธรรม และดูสินค้ามากมาย จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่ มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง มีวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง มีความหมายที่แอบแฝง เป็นเมืองเล็กๆ ที่ไม่ค่อยวุ่นวายและน่าอยู่
อยากบอกเธอรักแพร่ที่สุดไม่มีวันลดน้อยไป อยากบอกเธอรักแพร่มากมายไม่มีใครแทนที่เธอ อยากให้เธอได้ยินได้ฟังว่าฉัน นั้นรักและจะรักเธอ จะรักเธอไปอย่างนี้รักนะเมืองแพร่ อยากบอกเธอรักแพร่ที่สุดไม่มีวันลดน้อยไป อยากบอกเธอ รักแพร่มากมายไม่มีใครแทนที่เธอ อยากให้เธอได้ยินได้ฟังว่าฉัน นั้นรักและจะรักเธอ จะรักเธอไปอย่างนี้ อยากบอกเธอ รักแพร่ที่สุดไม่มีวันลดน้อยไป อยากบอกเธอ รักแพร่มากมายไม่มีใครแทนที่เธอ อยากให้เธอ ได้ยินได้ฟังว่าฉัน นั้นรัก
จากนี้ จังหวัดแพร่จะไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกต่อไป อยากให้ทุกคน ลองมาสัมผัสบรรยากาศ ลองมาสัมผัสธรรมชาติ และอากาศความเป็นอยู่ วิถีชีวิตของจังหวัดแพร่ จากนี้ จังหวัดแพร่ คงไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกต่อไป